เอาซิมน้ำก่อน อืมเปรี้ยวเผ็ด พอดีพอดี
อ่ะไป
เมนูตำแตงวันหน้าร้อยเก้าสิบแปดเมนูเที่ยงมานี่ ไปไปไป
ไม่เอาลูกไม่เอา
อ๋ออันนี้เป็นใส่อัวกับแหนม
แหนมหม้อ
แหนมหม้อคนไปเฮ็ดใส่หม้อติ สุกเรียบร้อยครับนี่ตามเมนู
ไอ้แม่ธรรมดานะ
สวยสวยสวย
เอาละมา
มากินข้าวด้วยกันพี่น้องบ้านนี่โอ้ บรรยากาศ ตอนบ่ายๆเที่ยงเที่ยงบ่ายบ่าย
ต้องกินตอนบ่ายๆจักหน่อย
บ่ายๆโมงกว่าๆเนี่ยแหละสิบ่ายสองแล้วนี่ข้าวเที่ยงจังแซ่บ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผม พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บ้านนาร้อยเก้าสิบแปดอีกมื้อหนึ่งครับ มาอัปเดตหน้าเพิ่นว่าเป็นยังไงแล้ว ที่มาดำหน้านี่ให้นี่ครับผมมาดำ แต่ประมาณสองสามอาทิตย์ที่แล้วครับ เขาก็เริ่มเขียวแล้วครับพี่น้อง โอ้น้ำเพิ่นปีนี้น้ำเต็มเลยครับนี่ คลองใส่กอกเพิ่นนี่ ไหลลงมาแต่ฝนแห้งมาสั่นประมาณวะ หลายโพดมันบ่อยากให้ตกแล้วช่วงนี้ นี่ ให้ที่ผมมาดำสักสามอาทิตย์ที่แล้วนี่เขียวแล้วครับเริ่มเขียวแล้ว โอ้ บรรยากาศอยู่ตรงไร่ตรงหน้าครับ น้ำก็ไหลตลอดมันเดี๋ยวปล่อยออกครับน้ำไหล นี่ปล่อยปล่อยออกแล้วนี่ หลายโพด เขียวงามครับครับ แตกกอละ ติดแล้วก็จะเริ่มแตกกอละ โอ้ ซุ่มดำกอนกับเขียวครับ ทาตัวละหัวหน้าเพิ่นโอ้ เริ่มแตกกอแล้ว ได้เป่งออกน้ำหลายโพดครับ ช่วงนี้เพิ่นท่านอยากให้ ฝนตกมาให้มันหยุดสักก่อน <laughs> มันหลาย งานเบิ่เลยหน้าเพิ่นข้างนี้ โอ้เขียวแล้วเขาเริ่มเขียวแล้ว บรรณาร้อยเก้าสิบแปด อืม ท่าเขาท่า โอ้ ปลาก็ไหลอยู่เลยครับพี่น้อง น้ำไม่ได้ปล่อยออก น้ำมันไหลผล เห็นปลาหน่อยๆไหลอยู่ปลาลูกคอก ท่านนี้เขียวงามก่อนเพราะว่าดำก่อนใช่ไหมเนี่ย เขียว ส่วนท่านนี้น้ำท่วมนี่ <laughs> ส่วนท่านอยากให้ได้น้ำไหลเพราะได้ปล่อยออกพูดครับ หลายโพดน้ำก็ได้ยำบ่ ยำไหลก็ไหล บ่พอดี ต้องให้เขามัน ตั้งโตแล้วแตกกอจังหน่อย ฝนจังมาอีกคนหันมาช่วงนี้ก็โอ้ แต่อะไรก็ครึ้มอยู่นะครับคือฝนที่ตกอยู่ยัง บรรยากาศมันก็ได้ ส่วนท่านี้เป็นบ่อปลา หัวหน้า น้ำเต็มคือกันเลย เอาไปเบิ่งดอนเห็ดมีเห็ดมาเนาะมื้อนี้ <laughs> เห็ดไข่ เห็ดปวก ที่เคยมาเก็บเห็ดไข่นะครับอยู่นี่ อาจสิเบิดยามมันบ่ โอ้พี่น้องนกบิน ธรรมชาติยังดีอยู่ นก เขากำลังงามครับ สรุปแล้วก็เลือดตะกร้าอยู่สองตาทั้งนี้นะครับอืม กาเลือ เลือสองตาครับให้หนึ่ง พูด อ้าวนี่ก็เป็นเมนูกินข้าวเที่ยงอยู่บ้านนาละเก้าสิบแปดประมาณเส้นอย่างน้อยนี่เนาะประมาณ
ต้มส้มปลาข่อ
ต้มสุปปลาคอ ปลาคออยู่หน้านี่มีบ่
อั่น ใส่เบ็ด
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 อ๋อ
ใส่เบ็ดเหยื่ออีปูได้
กรอบข่าตะไคร้ เนื้อใบมะกรูดด้วยเนี่ยพริก
ทิ้งไว้แล้ว
อ๋อ
ว่าสิหาบักขามเปียกจักตอนก่อน
อ๋อใบมะกรูดดิพี่
ใส่บักขามเปียก
มะกรูดอ๋อมีสมุนไพรพร้อมตัวเนี่ย
แม่นแม่น
ป๊าดโถ
สมุนไพรจักหน่อย
อืม อืม
พอได้ <laughs> พอเป็นยา กินเป็นยาตั่วเดี๋ยวนี้
นี่ปลาคอเพิ่นคั่วเรียบร้อยพร้อมที่สิ
โอ๊ย
ต้ม ปลาคอกับยี่หน้านี่แหละครับนี่มันใส่เบ็ดมาสั่นอ๋อ
พอดี
ต้มใส่ข้าวอ่อนนี่พอดีเลย เอาเอาเอาเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ อ้าวหม้อต้มปลาเขาก็เดือดแล้วบัดนี้ใส่เครื่องต่างๆแล้วอ้าวปลาลงมานี่ปะไหม โอ้ ต้มปลาคอหน้า อืม
นั่นแหละเพิ่นเดี๋ยวว่า
อืม
เอาลงแต่บ่ให้คนให้เฮ็ดปาก
แม่นบ่มันสิข้าวเตะ
คนมันสิข้าว
นะ รอจักหน่อยปลาสุกจังมาปรุงรส
ปากพ่อไว้ใส่ของที่
ส่วนท่านนี้มันก็สิตำแตงน้ำเนี่ย ตำแตง
แต่
บรรยากาศบ้านๆอยู่หน้า บ้านหน้าร้อยเก้าสิบแปด อ้าวต้มปลาเฮาก็เรียบร้อยแล้วอยู่บ้านหน้ามื้อนี้โอ้ ปลาคอหน้าปลาคอใหญ่ จากเบ็ดแล้วจะปรุงบัดเนี่ยปลาไม้ปรุงอะไรบัดเนี่ย
อ้าวก็
ปรุงใส่ถ้วยไปถ้วยมัน
เฮ็ดแบบใหม่เด้นี่
อืม
นี่
อ๋อ
ตำตำแจ่วส้มไว้แล้วนี่
ครับ อ่าปลาไม้ต้องโชบปรุงจักหน่อยจักถ้วยด้วย
แจ่วส้มไว้แล้วเนาะ
<laughs> อ่าอ๋อแจ่วใส่
ก็ใส่พอประมาณแล้วซิมเบิ่งบัดบ่พอดีจั่งว่ากัน
ครับ อ๋อปรุงในถ้วยเลย
ปรุงในถ้วย มันกินถ้วยไผถ้วยมันอยู่แล้วแหมยามนี้
อืมอืมอืม
โควิด
ก็คือเดี๋ยวละหอมละ
หอมแล้วแม่นบ่
หอมอยากกินกะเพรา จิรน
เอาบัดนี้เจ้าซิมเบิ่งคันเจ้า
อืม
จืดจางเค็มจั่งใดเจ้าก็
เอาเอา
ตื่มเอา
ตีมาติ
ตื่มเอาตื่มเอา
อ่าซิมน้ำก่อนซิมน้ำก่อน
คันพอดีแล้วก็พอดี
เอาซิมน้ำก่อน อืมเปรี้ยวเผ็ด พอดีพอดี อืมพอดีเลย แซ่บละ อืม จิตจัดเลย นี่คือต้มปลาคอ อยู่บ้านหน้าครับ
ไปเอามันเลย
ข้าวเที่ยง เอาเอา สูตรใหม่มันต้มสุกเราจะมาปรุงอยู่ถ้วยถ้วยไผ่ทมัน อ๋ออันนี้เป็นใส่อัวกับแหนม
แหนมหม้อ
แหนมหม้อคนว่าเฮ็ดใส่หม้อติ สุกเรียบร้อยครับนี่ อ้าวอีกเมนูหนึ่ง เมนูเที่ยง
เรียมมานี่ลูก
หั่นจักหน่อย
อืมอืม
หั่นจักหน่อยเนาะ
เดี๋ยวลูกเอกแซ่บบ่
สุดยอดเลย
สุดยอด เหลืออีกเมนูหนึ่งคือตำแตง
ตำแตงรอสักครู่
อืม รอสักครู่ ทำไมสิตำ เอาเมนูตำแตงมาเนี่ยอ้าว
ตำแตงค่ะ อันนี้ตำบักพริกแล้วตำบักพริกใส่อันนี้แหละ
อืม อ๋อพริกใส่เครื่องมะเขือเทศดองน้ำเรียบร้อย
ใส่เครื่องแล้วเรียบร้อยมะเขือเทศบักนาว
เอาเอา
เหลือบักกอก
เอากอกใส่บัดเนี่ย
บักกอก บักกอกแซ่ฟีด
กอกบานหน้านี่มีกินเบิดปี
อืม ยามมันหลายๆหาเก็บมาล้างสะอาดสะอาดแล้วก็แช่ฟรีซไว้
แม่น
คือเก่าเลยแม่นบ่
แม่นบ่แซ่บคือเก่า
ต้นต้นอยู่นาเพิ่นดอกว่าแซ่บ <laughs>
อืม <laughs> มะกอกที่แซ่บคือมะกอกอยู่บ้านนาเพิ่น
ค่ะ
บ่มะกอกเจ้าของเด้อ
ค่ะ
<laughs> อยู่บ้านกับฟีดเต็มอยู่
ยามตำบักแตงอยู่นี่ส่วนหลายสิตำปรุงเครื่องให้มันแล้วก่อนจั่งเอาลง
ตำตำใส่มะกอกมันสิแซ่บเด้มันสินัว
ให้มันนัวให้บักกอกมันออกก่อน
ครับ
กับน้ำปลาแดกอันยี่ห้อนี่ไคอยู่นี่
ยี่ห้อหยัง
ยี่ห้ออันนี้ ฟ้าไทยนี่
เตี้ย
เอามาหลายรอบแล้วแซ่บดี
อ๋อ แม่บุญล้ำก็โอเคอยู่นะ
แม่น ตำบักแตงนี่ เขาเจ้าว่าต้องใส่น้ำตาลนำ
แม่นบ่
อืมข้อยใส่ไปแล้ว
อืม
นอกจากอูมามิแล้วต้องใส่น้ำตาลจักหน่อย
นิดนึงติ
นิดหนึ่ง เพิ่นพาว่าดอกหวา
<laughs>
<chuckles>
ตำแตงไข่ต้มแล้วเขาเข้ากันแต่เขา
อืม ไข่ต้ม มื้อวานตำแตงไข่ต้มกินแล้ว
อืม
ไข่ต้มเหลือหน่อยหนึ่งมื้อเช้ากินไปกินไปแล้ว
มาซิมบัดนี้
จืดจางเค็มจั่งใดน้อ
ซิมเลยซิมเลย มาซิมเลย พอแล้ว เรียบร้อย
ข้อยว่าอ่อนอ่อนเค็มเดะ
เตี้ยจักแล้วก็แล้วแต่เจ้าแล้ว
ใส่ปลาแดกจักหน่อย
อ่า พอดีแหละอย่าให้เข้มหลาย <laughs>
อ่อนเค็มกับอ่อนนัว
อืม
<chuckles>
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
อืม นะ
อ่ะไป
เมนูตำแตงวันหน้าร้อยเก้าสิบแปดเมนูเที่ยงมานี่ ไปไปไป
ไม่เอาลูกแมว
อืมไปไป
ฟันกระเรียมนี่มันไม่ธรรมดานะ
มา สามเมนู สวยสวยสวย
เอาละมา
มากินข้าวด้วยกันพี่น้องมาเนี่ยโอ้ บรรยากาศ ตอนบ่ายๆเที่ยงเที่ยงบ่ายบ่าย
ต้องกินตอนบ่ายๆจักหน่อย
บ่ายบ่ายโมงกว่าๆเนี่ยแหละสิบ่ายสองแล้วนี่ข้าวเที่ยงจังแซ่บ
เพราะว่าของเจ้ากินสวยเด้
มาครับกินข้าวน้ำกันครับ โอ้แซ่บแล้วมาเนี่ย ต้มปลาตำแตง ใส่อัว แหนม